สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้วผลงานเมื่อคืนลิเวอร์พูลเฉือนชนะเวสต์แฮม 1-0 วันนี้จัดกันต่อแน่นอนครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คืนนี้ต้องพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นกับบิ๊กแมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามอัลติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่ง คู่นี้แมนซิตี้เป็นต่อแน่นอนครับแทงด้วยลูกกว่าๆเลย โดยการเจอกันเมื่อตอนต้นฤดูกาลเป็นแมนซิตี้บุกไปชนะแมนยู 2-0 ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมแมนซิตี้ชนะปีเตอร์โบโร 2-0 ในศึก FA ครับ ด้านแมนยูเสมอกับวัตฟอร์ด 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก โดยอันดับตารางคะแนนนะครับแมนซิตี้จ่าฝูงแน่นอนครับมี 66 คะแนน ด้านแมนยูอยู่อันดับ 4 มี 47 คะแนน คืนนี้นะครับแมนซิตี้เปิดอัลติฮัดสเตเดียมเป๊ป กวาร์ดิโอลาขาดแค่ ดีอาร์คนเดียวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บจากศึก FA ครับ ด้านแมนยูก็ตัวค่อนข้างครบครับมีเช็คความฟิตอยู่นิดหน่อย แต่ดูจากสถานการณ์แล้วราคาเปิดมาแบบนี้ ดูทรงเหมือนแมนยูจะเล่นดีครับ อาจจะยันเสมอได้แต่ถ้าจะมีคนชนะผมเลือกไปที่แมนซิตี้ครับ ทีเด็ดที่ขาดมีมากกว่าอยู่แล้วส่วนจะยิงเกินราคาหรือไม่ต้องมาลุ้นกัน เพราะฉะนั้นคืนนี้ ต่อแมนซิตี้มีกำไร น่าสนใจกำไรแน่นอนครับท่านขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ วันนี้ผมจัดที่เด็ดให้อีกหลายคู่เลยพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆอย่าลืมกดลิงก์มานะครับ mm88up จัดให้ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ